เสื้อยืดสกรีน DTG หรือ Direct to Garment ใช้เครื่องพิมพ์เสื้อลงบนเสื้อโดยตรง ซึ่งถือว่าที่ดีที่สุดในณขณะนี้นะครับ ระบบพิมพ์ใช้ในประเทศอเมริกาหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก เครื่องสกรีน DTG นะครับ ถือเป็นเครื่องสำหรับสกรีนเสื้อมืออาชีพในอุตสาหกรรม เป็นเทคโนโลยีล่าสุดทันสมัยคุณภาพสูง สีติดทนนาน ภาพคมชัด พิมพ์สูง เฉดสีนี่ full color เลยนะครับ มาตรฐานระดับสากลให้ความละเอียดสูงสุดถึง 1,200 นะครับ หรือ 1,600 dpi นะครับ นอกจากนี้ยังสามารถพิมพ์ผ่านซิปตะเข็บ รองรับไฟล์งาน PSD PNG อื่น ๆ หลายคนนะครับยกให้เป็นเครื่องพิมพ์มืออาชีพที่ดีที่สุดในปีนี้ไปแล้ว พิมพ์ได้ทุกเนื้อผ้า เสื้อผู้ใหญ่เสื้อเด็กกางเกงยีนเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าหากเนื้อผ้า cotton นะครับจะติดทนดีที่สุด มีให้เลือกหลากหลายเกรดนะครับ เสื้อกันหนาวอื่นๆ ไม่มีขั้นต่ำ แล้วก็สีคมชัดด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจงานสกรีนกับทางเราเนี่ยครับ เว็บ DTG อันดับหนึ่งเรื่องคุณภาพและการส่งมอบ การันตีด้วยประสบการณ์และผลงานมากกว่า 30 ปี อยากได้เสื้อเปล่าเสื้อยืด เสื้อโปโลงานปัก เสื้อยืดออกแบบเอง หรือเสื้อกลุ่มเพื่อน ร้านของเรานะครับมีความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะการสกรีนผ่านเครื่อง Direct to Garment ซึ่งมีทีมงานมืออาชีพพร้อมให้คำปรึกษา ส่งสินค้าเร็วและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยมนะครับ